นี่คือทางเข้าสวน มีที่ให้จอดจักรยานด้วย ถ้าใครขี่จักรยานมา แล้วก็เดินเข้าสวนนี้สวยงามร่มรื่นต้นไม้เยอะมาก สำหรับให้นักศึกษาเรียนด้วย เดินในนี้ไม่น่ากลัวเพราะว่าอยู่ในมหาลัย แต่เหมือนเข้าป่าเลยอ่ะ คนจะมาเดินเล่นเยอะเหมือนกัน นักศึกษาก็มานั่งอ่านหนังสือ หรืออะไรมันเงียบสงบดี ไม่ค่อยอยากเดินถ่ายเพราะว่าภาพมันไหว ภาพมันสั่น เดี๋ยวคนดูจะเวียนหัว ดูสิตามพื้นมี มีต้นไม้ เอ้ย มีดอกไม้อะไรก็ไม่รู้ขึ้นเนี่ย สวยสวย ตามพื้นใต้ ใต้ต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ย เห็นไหม เหมือนป่าดงดิบไหม นี่ค่ะสวนสำหรับให้นักศึกษาเรียน เอ่อ ปลูกพืชเยอะมาก สารพัดชนิด แดดส่องมามันก็จะมีรุ้งกินน้ำ เห็นไหม มันเกิดขึ้นเองนะเนี่ย แสงแดดส่องกับน้ำพุ ยังไงเนี่ย ไม่น่าเชื่อ ปกติจะเห็นแต่บนท้องฟ้า ต้องเรียกมหาลัยเกษตรศาสตร์แล้วมั้งเนี่ย มหาลัยเกษตรศาสตร์ยังไม่ป่าเยอะขนาดนี้เลยอะ เนี่ย เวลาเดินเข้าป่าแบบเนี้ย ชอบอะ รู้สึกว่าสดชื่น ดีกว่าเดินเข้าเมืองคนเยอะแยะวุ่นวาย มีคนกำลังเดินมาข้างหน้า โคนต้นไม้แถวนี้ ไอ้อ๋อยมันเคยมาถ่ายรูปกับน้องลี่ ตอนที่เขามาเที่ยวเยอรมัน ต้นไม้น่าจะอายุเป็นร้อยปีแล้วมั้งเนี่ย ต้นใหญ่มาก ตรงนี้นะมันจะเป็นซุ้มที่นั่งทำดีดี ไว้ให้นักศึกษามา นั่งอ่านหนังสือนั่งทำการบ้าน โหยดอกไม้สวยมากเลยอะ สวยงามมาก โอ้ย สวยสวยสวย ตอนแรกนึกว่ามันตายหมดแล้ว กำลังปล่อยน้ำพุให้ต้นไม้ ไม่รู้จะบรรยายว่าไง เพราะหนูเป็นคนบ้าดอกไม้ หนูก็เลยพูดไม่ออก หนูอึ้งกับดอกไม้ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงดอกไม้อีกชนิดหนึ่ง ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ ดอกบานชื่นมั้งเนี่ย ใช่ไหม ดอกบานชื่นหรือเปล่าบ้านเราเรียก แต่ตรงนี้มีหลายพันมากเลยอะ วันนี้มาชมสวนโชคดีที่ดอกไม้ยังสวยอยู่ เพราะบางทีมาดอกไม้ตายหมด อยากจะกรี๊ด แต่ตรงนู้นก็ตึกของมหาลัย แต่มหาลัยใหญ่มาก คงถ่ายให้ดูไม่ไม่หมดไม่หวาดไม่ไหว นี่นะขนาดมันแก่หมด มันแก่ไปเยอะแล้วนะเนี่ย มันก็ยังสวยเลยอะ ถ้ามาเร็วกว่านี้นะจะสวยกว่านี้ แต่ก็ยังมีสีสันให้ดูอีกเยอะอยู่ อยู่ตรงนี้แล้วไม่อยากไปไหนเลยเนี่ย อยากจะเฝ้าแปลงดอกไม้แปลงนี้ทั้งวัน สวยอะ เดี๋ยวจะนั่งมานั่งตรงนี้ นั่งชมดอกไม้สักพักหนึ่งแล้วค่อยไป ปีนี้สีสันเยอะ สวยมากๆค่ะ ดอกอันนี้สวยมากเลย สีสวยสวย แต่ไม่รู้จักชื่อ ดอกเหลืองๆนี่ก็สวย ดอกอะไรไม่รู้ สีสวย เยอะไปหมดเลยดูดิ เนี่ย สำหรับนักเรียนนักศึกษา มาเรียน เหมือนแหน เหมือนจอกเหมือนแหนบ้านเราเลยอะ อันนี้ก็เหมือนผักตบชวา เจอลุงกินน้ำอีกแล้ว ต้นไม้ตรงนี้สวยมาก ถ้า มีบ้านมีที่เยอะๆนะ ปลูกแบบนี้สวยมากเลยอะเห็นเปล่า เนี่ย ต้นนี้ต้นเมเปิล อันนี้เหมือนข่าบ้านเราเลยอะ แต่ไม่ใช่ มันอยู่ในน้ำ มันเป็นพืช พืชอยู่ในน้ำ แต่ใบกับ ต้นมันคล้ายๆข่าเลยอะนี่ก็เป็นต้นกล้วย มีปลูกต้นกล้วยให้นักศึกษาเรียนด้วยนะ ศึกษาพืชเมืองร้อน มีต้นอะไรไม่รู้ขาวๆซ้ายมือเนี่ย สวยดี เนี่ยเห็นมันทุกปีเลย สวยเนาะ สวยเหมือนปุยนุ่นเลยอะ ดูสิ สวยจัง มีสัตว์ด้วยนะ มีกระรอก มีนก ในป่าเนี้ย